สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมานั่งร้านกาแฟและกินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ วันนี้เราก็จะดื่มกาแฟไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนเดิมอเมริกาโน่ร้อนนะคะ ก็ กินเพื่อให้ช่วยย่อยช่วงเช้า เพราะว่าตอนเช้าบางทีเราก็จะกินนมอัลมอนด์มาแล้วประมาณเที่ยงเราก็จะมากินอเมริกาโน่นะคะร้อน เพราะความเปรี้ยวของกาแฟก็จะช่วยให้เราย่อยนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องผักหลังห้องชวนกันปลูกนะคะ วันนี้รัฐก็จะพาเพื่อนๆมาทานข้าวดื่มกาแฟตอนเที่ยงไปด้วยกันนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในทุกๆวันนะคะ วันนี้เราก็จะเป็นวันหยุดวันอาทิตย์เราไม่ได้ไปไหนนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆมานั่งร้านกาแฟแล้วก็ทานข้าวเที่ยงไปด้วยกันนะคะ ก็ welcome to my channel have a nice day can enjoy with me for have lunch time นะคะ ก็ please thumb up subscribe like and share thank you so much ก็ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปดูอาหารกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะอ่า <laughs> เราก็จะดื่มเนี่ยอันนี้เราดื่มหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปกินกาแฟกันเลยนะคะ เอ้ยไปกินข้าวกันนะคะ โดยเราก็จะเป็น เหมือนเดิมนะคะ ที่เรานั่งที่นี่เราก็จะแบบว่า เอ่อนั่งรีแลกซ์เนาะประมาณ แปดชั่วโมงเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆกินข้าวนะคะ ช่วงนี้ร้อนๆนะคะ ร้อนมาก เราก็ต้องใส่แว่นกันแดดแล้วก็พกร่มมานะคะ ก็จะร้อนๆเห็นไหมคะ หน้าเราก็จะไม่ค่อยสวยตามวัยนะคะ เพราะเรา ก็จะธันวาเราก็จะครบเลขสี่แล้วนะคะ ก็สี่สิบยังแจ๋วนะคะ ยังโสดจีบได้นะคะ <laughs> ขอหล่อรวยใจดีนะคะ <laughs> เป้าหมายเรามีเยอะมาก เราก็เลยไม่ได้สักทีนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เป็นวันสบายๆนะคะ โดยวันนี้เราก็น่าจะไม่แบ่งข้าว เพราะว่าเรากินข้าว เราวันนี้เราหิวข้าวนะคะ จะเป็นข้าวหอมมะลินะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นเมนูต้มยำนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นเมนูต้มยำนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆกินไปด้วยกันนะคะ นี่อันนี้จะได้สูงแล้วก็จะมองเห็นเราชัดเจน Welcome to my channel. Have a nice day. Can enjoy with me. <laughs> เราก็จะมีความสุขตลกๆในฉบับของเรานะคะ วันนี้เราก็ใช้เงินไปในการซื้อเหรียญนะคะ วันนี้เราใช้เงินไป หนึ่งหมื่น บาทในการซื้อเหรียญนะคะ เราซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยการหลักฐานการโอนบัญชี เราก็จะยืมปากกาที่ร้านกาแฟ ก็ ก็ฝึกเก็บตังค์ไว้นะคะ ถึงเหรียญเราขาดทุนเราก็มีความสุขในการได้ดูเหรียญที่เราขาดทุน <laughs> ก็ถือว่าเราไปเที่ยวหนึ่งประเทศนะคะ ในการซื้อเหรียญหนึ่งครั้งเราก็จะคิดว่าเราไปเที่ยวหนึ่งประเทศ ตั๋วเครื่องบินนะคะ ก็จะเป็นการเริ่มเล็กๆน้อยๆในการสะสมนะคะ ก็ Have a nice day ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในทุกๆวันนะคะ เห็นไหม เราก็จะมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ถึงเราขาดทุนเราก็ขาดทุนนะคะ เราก็เก็บไว้เนาะเผื่ออนาคตปีหน้านะคะ ไปหนึ่งบาท เรามีสักร้อยล้านอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าโอเค เป็นการที่เราฝัน ทุกคนมีความฝันแขนจะใหญ่นิดนึงนะคะ เมื่อวานเราไปกินบุฟเฟ่ต์มาเราไม่ได้ทำคลิป แล้วเราก็น้ำหนักขึ้นเยอะมาก วันนี้เราเลยอยากกินแบบว่าอะไรที่เปรี้ยวๆอะค่ะ ก็เลยสั่งต้มยำมาเห็นไหมคะ จานโตๆเหมือนเดิม เราก็ยังกิน แต่ปกติก็จะแบ่งข้าว half half นะคะ อันนี้ จัสมินไรซ์นะคะ ข้าวหอมมะลิ ก็มากินข้าวกับรัฐนะคะ เหมือนเดิมมีกุ้งแน่นๆ ปลาหมึกแล้วก็หอยมีเห็ดนะคะ ต้มยำนะคะ นี่ อร่อยอร่อยนะคะ กลิ่นหอมๆ เครื่องเทศต้มยำนะคะ นี่เป็นเห็ดนะคะ เราก็จะรอสักพักหนึ่งเพราะว่าเราอยากให้กาแฟไปย่อย ย่อย ย่อยเนื้อ ย่อย ย่อยหมูที่เรากินเมื่อวานเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะมีความสุขในการกินนะคะ เราก็จะมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สโลแกนของเราก็จะมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ก็ตลกดี ก็ เอฟ ซี คนไหนอยากแวะมาทานข้าวมาได้นะคะ เดี๋ยวรัฐเลี้ยงข้าว มีเมนูหลากหลายเมนูนะคะ ก็จะนั่งรอ เอฟ ซี อยู่ตรงนี้ จนกว่าจะมี เอฟ ซี มา <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวทานแล้วนะคะ เพราะว่า ก็น่าจะได้ย่อยแล้ว แล้วก็ ทานเสร็จเดี๋ยววันนี้น่าจะรีบ วันนี้จะมีธุระ อยากที่อยากไปซื้อต้นเคลนะคะ ต้นเคลขายที่เซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวานที่เราไปนะคะ ไม่ได้อวยก็กินปกติเนาะ ไม่อร่อยเราก็จะไม่กิน เพราะเราจะเป็นคนตรงๆ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เราจะอ้างปลาหมึก อ้างกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งคุณหมอก็ไม่ให้กินนะคะ แต่เราก็กินนิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปวิ่งนะคะ เนี่ย กุ้งตัวโตๆ เนี่ยค่ะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ